อาหารเช้าที่โรงแรมค่ะ มีให้เลือกหลากหลาย Here you go. อันนี้แม่สมศรี You want milk? พ่อใหญ่ค่อยจะเอานมด้วย แต่แม่สมศรีเอาแค่ black coffee <coughs> Come on. ถือกล้องมือเดียวอ่ะ เสิร์ฟพ่อใหญ่ No need a lot milk. เดี๋ยวไม่ I already used your นี่มีให้เลือกหลากหลายมาก ก็จะเก็บให้ดูคร่าวๆนะคะ มื้อแรกมีอะไรบ้างที่โรงแรม มีไข่แม่สมศรีกินไปแล้ว โยเกิร์ตก็มี ขนมปังก็มีหลากหลายมาก ขนมปัง นี่น่าทานทั้งนั้น อันนี้ชิมไปแล้วนะคะ มีเครื่องปิ้งขนมปังให้ด้วย มีหลากหลาย มีแฮมก็มี ครัวซองก็มี นี่ เค้กก็เยอะ เค้กมีหลายอย่างมาก นี่ กินไปหลายอย่างแล้ว เรากำลังจะไปต่อนะคะ พ่อใหญ่ค่อย Nice. แกก็เช็คงานเช็คนู่นนี่นั่นไปค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่อาหารเช้าที่นี่เริ่มเสิร์ฟตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งถึงเก้าโมงค่ะ เราลงมากันช่วงสองโมงเช้านะคะ มีเวลาแค่ชั่วโมงครึ่ง แม่สมศรีกินไปหลายอย่างมาก อิ่มแล้วตอนนี้กาแฟแก้วที่สอง นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ให้พ่อใหญ่เป็นคนถ่ายให้แม่สมศรีจะดื่มกาแฟดำแก้วที่สองนะคะ ดื่มเสร็จเดี๋ยวเราจะพากันไปสำรวจเมือง พากันไปเดินแต่เช้าเลยก็จะกลับมาที่โรงแรมอีกทีช่วงเย็นๆค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามา holiday เราจะไม่ได้อยู่แค่ที่โรงแรมนะคะ เราต้องออกไปสำรวจนู่นนี่นั่นออกไปดูค่ะว่า บริเวณที่เราอยู่บริเวณใกล้เคียงเมืองนี้เขามีอะไรให้ให้ชมมีอะไรให้กิน มีอะไรให้ทำมีอะไรให้ดูไปดูกันค่ะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ เพราะว่ามากินมื้อเช้า เดี๋ยวก็จะพากันออกไป นี่เพื่อนๆ ข้างหน้าห้อง เราก็จะกลับขึ้นไปบนห้องไปเอาของก่อนที่เราจะออกไปข้างนอกค่ะ
Yes.
นี่ค่ะ สิ่งที่เราจะไปดูกันวันนี้ นี่ สวยมาก นี่ สวยมาก เป็นภาพที่สวยมาก
Costa Hotel.
Yeah.
This is how they said the street, you know, here.
นี่ค่ะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีกับพ่อใหญ่ก็จะขึ้นไป เราพักกันอยู่ชั้นสามนะคะ โรงแรมที่แม่สมศรีอยู่ มีด้วยกันอยู่ห้าชั้นค่ะ It's a hotel we got five star. Yeah, five. We only live
Five floor floors.
five four. We live in the ไปค่ะ เรามาแล้ว
Is this how it?
Yeah. พ่อใหญ่จำไม่ได้นะคะ นี่ทางไป เขามีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ใช้ฟรีค่ะ เพื่อนๆค่ะ มืดนิดนึง ห้องเราก็จะดูรกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมาทำความสะอาดค่ะ เพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ หน้าต่าง เขามีม่าน แต่ว่าแม่สมศรีเปิดม่านไม่ได้ เพื่อนๆค่ะ แล้วก็จะให้เพื่อนๆดู อยากให้เพื่อนๆดู เป็นอะไรที่ทรหดมาก แม่สมศรีก็ไม่ได้เห็นวิวนะคะ เปิดม่าน เปิดไปแล้วทำไมม่านไม่อยู่ เราก็ต้องเอามือ มือนึงจับม่านไว้ นี่ค่ะเพื่อนๆ หน้าโรงแรม นี่จะเป็นทางเข้าโรงแรมนะคะ ก็จะมีหลายธงชาติที่ปักอยู่ ก็จะมีหลายสี นี่แสงแดดมาแล้ว เพื่อนๆดูนี่บ้านเมืองของคนอิตาลีนะคะ และนู่นภูเขานู่นค่ะ เป็นจุดหมายปลายทางที่เราจะ ที่เราจะต้องไปดูกันค่ะ ก็คือภูเขาไฟแห่งนี้มีชื่อว่าพอมเพ ก็คือเป็นภูเขาไฟที่เคยระเบิดมาแล้วในหลายพันปีในช่วงสองกี่พันปีก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะ ที่ภูเขาไฟระเบิดปะทุขึ้นมา อ่า ทั้งควันทั้งเศษอะไรก็ได้ฆ่าชีวิตของประชาชนที่นี่ไปไม่รู้กี่ กี่หมื่นกี่แสนคนนะคะเพื่อนๆค่ะ ที่เมืองที่แม่สมศรีอยู่ก็คือเมืองพอมเพค่ะ เนปาล เนปาล ถ้าเป็นชื่อทางภาษาไทยก็จะบอกว่าพอมเพอีนะคะ นี่ โรงแรมที่แม่สมศรีอยู่ก็จะมองเห็นภูเขาไฟ ภูเขาไฟที่ ไม่รู้ว่าวันข้างหน้าจะปะทุขึ้นมาหรือเปล่า เพราะว่าอยู่ใต้ดิน ลึกลงไปไม่รู้กี่พันเมตร ก็ยังมีเชื้อของภูเขาไฟอยู่นะคะ ก็คือการที่เรามาสร้างบ้านที่ประชาชนเขาไม่ได้ไปไหน และเขามาสร้างบ้านอยู่แบบใกล้ๆกับ อ่า ภูเขาไฟที่ว่าจะระเบิดขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ ก็คือถ้าเราเกิดที่นี่เราก็ไม่รู้จะย้ายไปไหนเนาะเพื่อนๆค่ะ แต่ แต่ว่าในอนาคตก็มีความเสี่ยงอยู่แล้ว เพราะว่าภูเขาไฟก็จะต้องปะทุขึ้นมา ก็ไม่อยากจะเห็นภาพนั้น แต่ว่าพ่อใหญ่แกอยากมาดูเมืองเก่า เมืองเก่าที่ ที่เคยเป็นซากของ อ่า ถ่านหินที่ภูเขาไฟเคยระเบิดมาตั้งแต่กี่พันปีก่อนคริสตกาลก็ว่ากันไปเนาะเพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลเท่าไหร่ก็พูดไปในตามส่วนที่แม่สมศรีพอรู้ แต่ว่าอาจจะไม่ข้อมูลอาจจะไม่เต็มเม็ดเต็มเหนี่ยวนี่ บนโรงแรมแม่สมศรีมีดาดฟ้าด้วยนะคะ เพื่อนๆค่ะ แม่สมศรีทรหดมากมือหนึ่งต้องใช้ดัน อ่า ดันม่านที่เขาปิดไว้ ถ้าไม่ดัน แม่สมศรีก็จะไม่ได้เห็น เพื่อนๆก็จะไม่ได้เห็นภาพในส่วนนี้ ตอนนี้แรงต้านไม่ไหวแล้ว ถ้าเราปล่อยมือ เราก็จะลงมาแบบนี้ แม่สมศรีต้องขออนุญาตจบคลิปแล้วนะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าทรหดอดทนมาก ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวัสดีค่ะ ลากันด้วยภาพนี้นะคะ